สวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ผมเอิร์ธไอเคไฮเบอร์เนอร์ฮะสำหรับครั้งนี้ผมมาพร้อมกับรายการ Top 5 Pokemon นะครับสำหรับครั้งนี้ผมจะมานำเสนอโปเกมอนที่มีความเร็วสูงที่สุดนะครับผมของทุกภาคนะฮะยกเว้นภาค Sun and Moon นะครับผมเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดผมยังไม่ได้ดูให้แน่ชัดนะของ Sun and Moon ที่ผมมาทำตรงนี้ก็เพราะว่ามีคอมเมนต์บางส่วนนะครับผมบอกว่าเอ้ยเอา speed แล้วกันนะครับผมแล้วผมก็เอาความจริงก็คือคาไว้นานแล้วด้วยก็ขอมาทำในครั้งนี้นะครับผมนอกจากจะตัดโปเกมอนในภาค Sun and Moon แล้วผมยังขอตัดMega Evolution นะครับผมแต่ว่าพวก Legendary นี้ก็ยังอยู่ในคลิปนี้ผมเอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันที่อันดับที่ 5 เลยนะครับผมสำหรับอันดับที่ 5สำหรับอันดับที่ 5 นะผมจะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันเรียงตามนี้เลยนะผมก็คือ มิวทูนะผมจาก Gen 1ธาตุ Psychic โคแบทนะผมจาก Gen 2ธาตุ Flying Poison โจชิออนนะครับจาก Gen 1ธาตุ Electric และแอคโรดักลี่นะผมจาก Gen 1ธาตุ Rock Flying ก็จะมีค่า stat ทั้งหมดตามนี้นะผมแล้วก็จะมีค่า speed เท่ากันอยู่ที่ 130 ครับ สำหรับสถานที่จับผมจะขึ้น insert มาให้ครับผมข้างๆตัวของโปเกมอนตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับ Evolution นะครับผมก็จะขึ้นเพียงแค่ของโคแบทและโจชิออนนะครับผมโคแบทจะพัฒนามาจากซูแบทซึ่งเป็น basic form นะครับและจะพัฒนาเป็นโกแบทเมื่อเลเวล 22 และจะพัฒนามาเป็นโคแบทนะครับผมเมื่อมีค่าความสุขเพียงพอนะครับก็ถ้าใครอยากให้พัฒนาโกแบทนะครับผมก็สามารถกดลิงก์ตรงนี้ไปได้เลย จะมีลิงก์พัฒนาค่าความสุขของพวกโปเกมอนอยู่นะครับ ส่วนโจชิออนนะผมก็จะพัฒนามาจาก EV นะครับผมซึ่งใช้หิน Thunder นะครับผมหรือว่า Thunder Stone เพื่อพัฒนาเป็นโจชิออนนั่นเองครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของอันดับที่5ครับผมไปต่อกันที่อันดับที่ 4 เลยครับสำหรับอันดับที่4นะครับผม Accelgor Accelgor นะผมปรากฏตัวครั้งแรกนะผมใน Gen 5นะผมในช่วงของภาค Black White นะครับผมสำหรับ Accelgor มีค่า stat ดังนี้นะครับผมโดยค่า stat ที่เด่นออกมาเลยก็คือค่า speed นะครับผมสำหรับค่า speed ของ Accelgor ครับแน่นอนอยู่ที่ 145 เฉือนเอาชนะพวกtop อันดับ 5 นะผมมาถึง 15 คะแนนนะครับผมสำหรับ Accelgor นะผมที่เป็นธาตุ Bug นะผมจะมีธาตุที่ชนะทางและแพ้ทางดังนี้ครับผม Accelgor นะผมจะชนะทางธาตุ Fighting Ground แล้ว Grass นะครับผมโดยที่ธาตุพวกนี้จะตีเข้า Accelgor เพียงแค่1/2นะครับผมแต่จะแพ้ทางด้านของธาตุ Flying Rock Fire นะครับผมโดยจะแพ้ทาง โดยธาตุพวกนี้จะตีเข้า Accelgor คูณ 2 ด้วยกันสำหรับสถานที่จับ Accelgor นะครับผมและ Accelgor จะมี basic form มาจากเชลเมตนะครับผม และจะ Evolution เป็น Accelgor เมื่อ trade นะครับผมเชลเมตสามารถจับได้ที่Route 8 Icirrus City แล้วก็ Mall of Icirrus นะครับผมที่ภาค Black White ได้เลยครับผมแล้วเราก็ไปต่อกับอันดับที่3นะครับผมสำหรับอันดับที่ 3 ก็คือ Eelektross นะครับผมจาก Gen 1 Eelektross จะมีค่า stat ดังนี้ครับผมโดยค่า stat ที่เด่นออกมาก็เช่นเดิมก็คือธาตุ speed อยู่ที่ 150นะครับผมเฉือนเอาชนะ Accelgor มาถึง 5 แต้มนะครับผม Eelektross ครับผมธาตุ Electric จะมีธาตุที่แพ้ทางและชนะทางในนี้ผมธาตุที่ชนะทางนะผมจะมีธาตุ Flying Steel และ Electric นะผมที่จะตีเข้า Eelektross เพียงแค่1ส่วน2นะผม ส่วนธาตุที่แพ้ทางก็คือธาตุ Ground นะผมที่จะตีเข้า Eelektross คูณ 2 ด้วยกันสำหรับการพัฒนาร่างนะผม Eelektross พัฒนามาจาก Voltorb นะผมที่เป็นร่าง Basic Form นะผมแล้วก็ค่อยพัฒนาเป็น Eelektross นะครับผมเมื่อเลเวล 30สำหรับสถานที่จับนะผมทุกท่านสามารถจับ Voltorb นะผมได้ที่Route 10นะผมแล้วก็ Power Plant ในภาค Red Blue นะผมแต่ในภาค Yellow นะผมจะมีเพียงแค่ Power Plant ที่เดียวนะครับผม เราก็มาต่อกับอันดับที่2นะผมก็คือ Ninjask นะผมสำหรับ Ninjask นะฮะก็จะมีค่า stat ดังนี้นะผมโดยค่า stat เด่นๆก็เลยก็คือค่า speed ที่อยู่ที่ 160 นะครับผมซึ่งเอาชนะ Eelektross มาถึง 10 คะแนนนะครับผม ส่วน Damage Taken นะครับผม ธาตุที่ Ninjask จะชนะก็คือธาตุ Ground นะผมที่จะตี Ninjask เพียงแค่0แล้วก็ชนะธาตุ Fight แล้วก็ธาตุ Grass นะผมที่จะตีเข้า Ninjask เพียงแค่1ส่วน4และอีกธาตุหนึ่งที่ Ninjask จะชนะก็คือธาตุ Bug นะผมที่ตีเข้า Ninjask เพียงแค่1ส่วน2เท่านั้นครับ ส่วนธาตุที่แพ้ทางนะผมก็จะมีแพ้ทางธาตุ Flying Fire Electric แล้วก็ Ice นะผมที่จะสามารถตีเข้า Ninjask ถึงคูณ2ครับผมแล้วก็จะแพ้ธาตุ Rock เป็นอย่างมากนะผมที่จะตีเข้า Ninjask คูณ 4 ด้วยกัน สำหรับ Evolution นะครับผม Ninjask จะมี Evolution มาจาก Nincada นะครับผมซึ่งเป็น Basic Form และจะ Evolution เป็น Ninjask นะครับผมเมื่อเลเวล 20 ครับผม สถานที่จับ Nincada นะสามารถจับได้ที่Route 116 นะผมภาค Ruby Sapphire และ Emerald ครับผม มาต่อกันที่อันดับสุดท้ายก็คืออันดับที่ 1 นั่นเองก็คือ Deoxys Speed Form นะผม Deoxys Speed Form จะมีค่า stat ดังนี้ครับผม โดยที่จะมีค่า speed ที่เด่นออกมาก็คือ 180 นะครับ Deoxys Speed Form ผมธาตุ Psychic จะมี ธาตุที่ชนะทางและแพ้ทางดังนี้ผม โดยจะชนะธาตุ Fight และ Psychic นะผมที่จะตีเข้า Deoxys เพียงแค่1ส่วน2แต่ว่าจะแพ้ทางธาตุ Bug Ghost และ Dark นะผมที่ตีเข้า Deoxys ถึงคูณ 2 ด้วยกัน สำหรับสถานที่จับ Deoxys นะครับผม ทุกท่านสามารถจับ Deoxys ได้ที่ Bird Island นะผมภาค Emerald นะผม และนี่นะผมก็จะเป็นทั้งหมดของ Top 5 Pokemon โปเกมอนที่มีความเร็วสูงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับผมสำหรับครั้งนี้ผมจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับครั้งหน้าจะเป็น Top 5 อะไร หรือว่าจะให้ไปจับโปเกมอนตัวไหน หรือว่าจะเป็นประวัติโปเกมอนตัวอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับผมสำหรับครั้งนี้ผมขอลาไปก่อน ยังไงก็ตามนะผมแอปที่ผมใช้ในการหาข้อมูลและดูข้อมูลต่างๆ ที่ทุกท่านได้เห็นกันนะผมก็คือแอป POKEINFO นะผมสามารถโหลดได้ตาม Play Store ทั่วไปเลยนะฮะเพื่อดูข้อมูลต่างๆสำหรับครั้งนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ